เรียนท่านคณะกรรมการ และสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน กระผมรู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่จะได้นำเสนอผลงานด้านการจัดการเรียนรู้ที่โดดเด่น ซึ่งสอดคล้องกับอัตลักษณ์ของครูในโครงการผลิตครูเพื่อพัฒนาท้องถิ่น เพื่อใช้ประกอบการสมัครคัดเลือกผู้รับทุนโครงการผลิตครูเพื่อพัฒนาท้องถิ่น หลักสูตรระดับปริญญาโททางการสอนในประเทศ รุ่นบรรจุปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม กระผม นาย Wanchat Kanlai อายุ ยี่สิบแปด ปี ภูมิลำเนาอยู่ที่อำเภอเมือง จังหวัดตาก สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรี หลักสูตรครุศาสตรบัณฑิตเกียรตินิยมอันดับหนึ่ง สาขาวิชาสังคมศึกษา คณะครุศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงคราม ปัจจุบันรับราชการครูอยู่ที่โรงเรียนบ้านดงยาง ตำบลทุ่งกระเชาะ อำเภอบ้านตาก จังหวัดตาก สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาตากเขตหนึ่ง ได้รับการบรรจุแต่งตั้งในตำแหน่งครูผู้ช่วย ภายใต้โครงการผลิตครูเพื่อพัฒนาท้องถิ่น เมื่อวันพฤหัสบดีที่ หนึ่ง ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม อายุราชการปัจจุบัน สามปี แปด เดือน งานที่ได้รับมอบหมายในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นครูผู้สอนในรายวิชาสังคมศึกษา รายวิชาภาษาไทย และรายวิชาภาษาอังกฤษ รับผิดชอบหัวหน้าฝ่ายบริหารงานวิชาการ รับผิดชอบด้านหลักสูตรสถานศึกษา การวัดประเมินผล และเอกสารทางการศึกษา ผลงานด้านการจัดการเรียนรู้และความสัมพันธ์ชุมชน ตามอัตลักษณ์ครูเพื่อพัฒนาท้องถิ่น สอง องค์ประกอบ ได้แก่ หนึ่ง ด้านการจัดการเรียนการสอน สอง ด้านการสร้างความสัมพันธ์กับชุมชน ผลงานด้านการสอนที่โดดเด่น กระผมได้ทำการวิจัยในชั้นเรียนเรื่อง การแก้ไขปัญหาลายมือและการอ่านสะกดคำไม่ถูกต้องด้วยแบบฝึกอ่านเขียนคำพื้นฐาน ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ทำให้ผู้เรียนมีผลการทดสอบการอ่านเฉลี่ยสูงกว่าระดับประเทศ สอง ด้านการสร้างความสัมพันธ์กับชุมชน กระผมเข้าร่วมกิจกรรมของชุมชนในด้านต่างๆ เช่น นำนักเรียนเข้าร่วมประกอบศาสนกิจที่วัดในวันสำคัญต่างๆร่วมกับชุมชน เป็นกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้ง เข้าร่วมประชุมวางแผนพัฒนาท้องถิ่นของเทศบาลตำบลทุ่งกระเชาะ เข้าร่วมเป็นกรรมการในการประกวดแข่งขันงานประเพณีท้องถิ่น การเข้าร่วมพิธีเสียเคราะห์บ้านของหมู่บ้านในเขตบริการของโรงเรียน การบริการชุมชนโดยการเป็นพิธีกรในงานต่างๆของชุมชน และเป็นผู้ดำเนินโครงการกีฬาพาสุข โดยการส่งเสริมให้เยาวชนในชุมชนได้ใช้เวลาว่างหลังเลิกเรียนมาออกกำลังกาย เล่นกีฬา เสริมสร้างสุขภาพ และห่างไกลยาเสพติด เป็นต้น